หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้พบเจอตัวเลข 1183 เป็นประจำ นั่นคือสัญลักษณ์ที่เทวดาประจำตัวสื่อสารผ่านตัวเลขมาถึงคุณ หมายเลข1เป็นการเริ่มต้นใหม่ การกล้าก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน ความมั่นใจในตนเอง ความใฝ่ฝัน ความทะเยอทะยาน การแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณ การที่คุณได้เชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่า ส่วนหมายเลข8นั้นหมายถึง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความเหลือเฟือ ความไม่มีที่สิ้นสุด และหมายเลข3หมายถึง แรงบันดาลใจ พรสวรรค์ในตัวคุณเอง คุณสามารถที่จะช่วยผู้คน และช่วยตัวคุณเองให้ค้นพบกับความสงบ ความรักภายใน คุณมีความกล้าหาญ มีทักษะพรสวรรค์ที่จะช่วยให้ตัวคุณได้บรรลุสิ่งที่คุณต้องการ ด้วยการมองโลกแง่ดี ความกระตือรือร้น หมายเลขชุดนี้เมื่อมารวมกัน 1183 เป็นข้อความที่เทวดาอยากบอกให้คุณรู้ว่า ให้คุณใส่ใจไปที่ความคิดที่จะช่วยให้คุณดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ นั่นก็คือให้คุณสนใจความอุดมสมบูรณ์ สนใจสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว รู้สึกซาบซึ้งขอบคุณกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณสิ่งที่คุณปรารถนา ข้อความจากสวรรค์หรือจากเทวดาที่ส่งมาถึงคุณ ยังเป็นตัวชี้นำทางให้คุณได้เดินทางที่ถูกต้อง ให้คุณใส่ใจเสียงภายในหัวใจตัวเอง ใส่ใจข้อความที่จักรวาลส่งมา และคุณจงมองโลกในแง่ดี ทำตามความฝันของคุณด้วยความมั่นใจว่าคุณทำสิ่งนั้นให้เป็นจริงขึ้นมาได้ และจงเชื่อมั่นในตนเองว่าคุณทำได้ นอกจากนี้จงใส่ใจไปที่ความหมายของตัวเลข1บวก1บวก8บวก3ซึ่งมีค่าเท่ากับ13 นำเลขโดด1บวก3มีค่าเท่ากับ4ความหมายที่เทวดาสื่อสารมาถึงคุณอีกตัวเลขก็คือหมายเลข4นะคะ หมายเลข4เกี่ยวข้องกับการทุ่มเททำงานของคุณ และเทวดายังอยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่เคยห่างไปไหน เขาคอยให้กำลังใจและส่งข้อความถึงคุณ หมายเลข4บอกว่าสิ่งที่คุณทุ่มเททำมานั้น มันจะปรากฏผลสำเร็จแน่นอน และให้คุณมุ่งมั่นทำต่อไป นอกจากนี้คุณสามารถฟังความหมายของเลข4เพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะคะ